โอเคก็กราบสวัสดีพี่น้องนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้ก็มาอยู่กับทีเด็ดสล็อต Channel กันอีกเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าวันนี้ผมมาอยู่ในเว็บไซต์ของทาง Sexy Baccarat นะครับผมก็เพิ่งเปิด ID มาใหม่นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับเพิ่งสมัคร ID มาเมื่อกี้นะกับทุน 5,000 นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับกับเกม Captain Bounty นะท่านผู้ชมนะเกมของค่าย PG นะครับมาดูกันท่านผู้ชมวันนี้เดี๋ยว bet กันเบาๆไปก่อนสัก 80 แล้วกันนะครับมาถ้าพร้อมก็โอเคเดี๋ยว auto ไป30 รอบไปกันเลยแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำไม่ทำตามถ้าที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับโอ้ปั่นไม่กี่ทีได้ลุ้น scatter แล้วว่ะท่านผู้ชมเอาดิโอ้โหมาจริงท่านผู้ชมเฮ้ย โอ้โหมาอย่างไวนะครับผมเกมโบนัสนะท่านผู้ชมนะโอ้โหกัปตันมาแล้วโอ้โหนึกว่าจะไม่มาไวขนาดนี้นะท่านผู้ชมนะ พูดอะไรยัง <laughs> ไม่ทันจบเลยท่านผู้ชมนะโอ้โหเข้าโบนัสเฉยเลยนะครับมาดูกันครับ10ฟรีโอ้โหจังหวะนี้ 1,200 ครับคูณ6ว่าไง น่าจะไหลอีกสักหน่อยนะท่านผู้ชมนะโอ้โหกำไรบวกนะท่านผู้ชมแป๊บเดียวว่ะเฮ้ยเด็กกันแจกใช้ได้เลยนะครับผม สวยครับอีก3คูณ9ว่าไงครับจังหวะนี้เอเต็มกระดานไปที่ 3,600 ครับคูณ15ต้องมาแล้วครับตัวแพงโอ้โห 1,200 ไม่เต็มกระดานแต่ว่าไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมนะแต่ก็โอ้โหสุดยอดครับรางวัลก้อนโตครับ ช็อตนี้ว่าไง 5,484 บาทเฮ้ย มันจะเกินไปแล้วท่านผู้ชม ปั่นแป๊บเดียวนะท่านผู้ชมกำไรบวกเท่าตัวแล้วครับตอนนี้ เรื่อยๆครับอีก4หมุนนะมาขออีกสัก combo ใหญ่ๆสักทีอะ โอ้โหมาไวไปไวเลยนะท่านผู้ชมนะวันนี้นะ เฮ้ย K เต็มกระดานโอ้โห 1,800 ครับเสียดายว่ะเฮ้ยมันเข้าคูณ6นะท่านผู้ชมมันน่าจะเข้าจังหวะคูณ15 ถ้า <laughs> ไม่งั้นนี่โอ้โห 13,000นะว่ะเผื่อแป๊บเดียว หมุนสุดท้ายอะว่าไง ยังได้นะท่านผู้ชมหมุนสุดท้ายนะขอ combo อีกสัก combo A สวยครับไหลที่ลูก K มาที่แถว2สวยครับสั่งได้ดังใจนะจังหวะนี้ A มาแถว2แถว2โอ้โหคูณ15แล้วท่านผู้ชมเอาดิ ตัวแพงไม่ถึงนะท่านผู้ชมนะโอ้โหถ้าเกิดขวดเข้าแถวแรกอีกเมื่อกี้โอ้โหบันเทิงนะท่านผู้ชมโอ้โหเงินรางวัลรวม 9,500 ท่านผู้ชมเฮ้ย โอ้โหกำไรเกือบหมื่นนะท่านผู้ชมนะประมาณ 9,500 บาทนะท่านผู้ชมนะโอ้โหขาดอีกนิดเดียวเองนะครับผมจะโอ้โหเต็มหมื่นนะท่านผู้ชมนะถือว่าโอเคแล้วท่านผู้ชมกำไรขนาดนี้นะครับผมไม่ไปต่อแล้วดีกว่านะท่านผู้ชมนะก็ต้องขอขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมจนจบคลิปนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันบ้างนะท่านผู้ชมนะก็อย่าลืมนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะท่านผู้ชมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้พอใจก็ขอถอนเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะบ๊ายบาย